สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ เช้านี้น้ำฝนจะมาทำน้ำพริกค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะเนาะ ใครที่ได้ขึ้นมาบนดอย หรือว่าใครที่แบบว่ายังไม่เคยกินน้ำพริกสูตรลาหู่นะคะ น้ำพริกของเราเองนะคะเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เขาต้องตำน้ำพริกให้เรากินแน่นอนนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้น้องฝนก็เลยจะมาตำน้ำพริกแบบบ้านๆให้พี่ๆได้ชมนะคะ เผื่อใครอยากจะทำกินเนาะ อันนี้จะเป็นพริกสดนะคะทุกคน พริกสด พริกแดงก็ได้ พริกอะไรก็ได้นะคะ เราจะคั่วพริกให้หอมก่อน แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นใบรากซูนั่นเอง อันนี้จะเป็นรากของมันเองนะคะ รากเนี่ยจะเป็นสีขาว เดี๋ยวเราก็คั่วไปพร้อมกับพริกเลยนะคะ ให้หอมๆหน่อยค่ะ นี่ เราจะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกแบบสูตรดั้งเดิมไปเลยนะคะเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะคั่วให้มันหอมๆหน่อยนะคะทุกคน เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตำ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะเนาะ เช้านี้จะทำเมนูแซ่บๆหน่อยนิดนึงนะคะเนาะ เดี๋ยวคั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ เราคั่วพริกให้หอมแล้วนะคะ พริกก็หอมมากเลย พริกกับรากซูนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะ ใส่ในครกลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นรากซู หรือว่าถ้าใครไม่มีรากซูก็คั่วพริกแห้งเปล่าๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะ ใส่ผงชูรสกับเกลือลงไปนะคะเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตำให้ละเอียดกันค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกแบบบ้านๆจ้ะ ส่วนใครที่ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วนะคะเนาะ ก็ลองไปทำกินดูได้นะคะ เดี๋ยวเราตำให้ละเอียดแป๊บนึงนะคะ เราใส่รากชีลงไปเลยนะคะเนาะ ใส่รากชีต้นหอมลงไปค่ะ ส่วนน้องฝนไม่ค่อยชอบทานต้นหอมเท่าไหร่ น้องฝนก็เลยไม่ใส่นะคะ ใส่แต่รากชูเนี่ยเราจะใส่ให้เยอะหน่อย เพราะว่าให้มันหอมนะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำพริกบ้านๆนะคะ สูตรสาวดอยเจ้า ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะเนาะ ต้องทำกินดูแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ อันนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนเขาก็จะอันนี้ให้เรากินนะคะเนาะ น้ำพริกค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเช้านี้เราทำเมนูอะไรบ้างนะคะ ส่วนน้ำพริกเนี่ยเป็นหนึ่งเมนูที่หอมแล้วก็ได้แล้วค่ะ เมนูเช้าวันนี้ก็จะมีน้ำพริกนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแกงชะอมนะคะ แล้วก็จะมีผักผัดนะคะเนาะ ผักนี้เนี่ย ผักคะน้านะคะเนาะ ใส่ปลากระป๋องตามด้วยนี่เลยนะคะ ตำแตงค่ะ บ้านนะคะเนาะ ใครที่อยากลองทำกินนะคะ น้องฝนแนะนำเลยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะคะเนาะ เช้านี้ก็นำเสนอน้ำพริกสูตรสาวดอยนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะ ลาด้วยบรรยากาศดีๆ นะคะ ท้องฟ้าสวยงามใจใสเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย